สวัสดีเ,เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่าน,นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนเกมอันนี้เป็นคลิปใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะอัดลง u t u b e นะเป็นการตีมังกรว่าสี่สสนะครับเดี๋ยวจะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะสำหรับคลิปท่านี้ได้เป็นคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามช่องแมนเกมด้วยนะครับทั้ง YouTube และ a c e b o o k นะครับสตรีมที่ a c e b o o k นะ,ะไปแอมเจ็ดเปอร์เซนต์ลูกเกดกุทา7เปอร์เซนต์นะครับโอเคสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมา อเคลูกเกดเจ็ดเปอร์เซ็นชเอมลดผู้ไทม์ยี่สิเปอร์เซ็นนะมาดื่มใช้ชเอมเลยครับโอ้เจ้าตัวดาร์ช็อปเนี่ยกดได้เลยครับไม่ต้องเสียเรียดส่วนคู่นี้คู่นี้นะครับแวมไพ์กับลูกเกดเนี่ยควรจะกดให้มันใกล้ๆกันที่สุดนะอันนี้คือ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวควรจะกดให้มันใกล้กันที่สุดอะ่ะค่อนข้างจะโอเคครับแล้วเจ้าป่ากระโดดครับห้ามกดเจ้าป่าก่อนเด็ดขาดสําหรับเซตนี้นะครับไม่งั้นแวมไพายคุณจะไปเกิดข้างหน้านะอันนี้ผมทดลองมาส่วนตัวแล้วนะครับงานวอกตลอดเลยครับกดเจ้าป่าก่อนเฉมปุ๊บแวมไพายมันจะมาเกิดด้านหน้านะอันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับใครที่เห็นว่าแวมไพายมันตายก่อนแสดงว่า คุณกดเจ้าป่าก่อนชาเอมนะครับแวมไพร์มันก็จะไปเกิดด้านหน้าแล้วก็จะโดนมังกรตกตายตรงนี้นะอันนี้มังกรสีสองนะครับปะ่ะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อครับปึ้งเดี๋ยวนะทุกคนขอเจ้าจังหวะก่อนอ่ะต่อมาก็จะเป็นการกดดาร์กช็อกนะครับดาร์กช็อกโอเคดาร์กช็อกน่าจะได้มากๆครับ,บช็อตน,นี้ชาเอมตายกว่าไม่งั้นชาเอมจะได้อีกผ่านเนี่ยมาอ่ะเดี๋ยวรอนะครับอ่ะยัดเจ้าป่าไปเลยครับกดแวมพาย ลูกเกดครับอ่าแวมพานตะอี้ลูกเกดนะอันนี้ก็ได้ปัดที่2กาพอดีนะครับและเราก็ได้ได้ดาเมจจากทั้งลูกเกดกับแวมพายนะสำหรับทีมนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้คือทีมที่ผมทําปัจจุบันนะ่ะดาเมจะประมาณ3ล้าน3ล้านประมาณ3ล้านขึ้นไปอ่ะแต่ถ้าจะดันให้มากกว่านี้ต้องเปลี่ยนเจ้าป่าเป็นตัวเข้าวไรนะครับเข้าวไรมันก็จะทาดาเมจได้อีกระดับหนึ่ง อันนี้คือดาเมจที่ทําได้นะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้ต้องเป็นเข้าไร์ประมาณ60ครับมาแทนโพสิชันเจ้าตัวเจ้าป่านะแล้วลูกเกตคุณจะทําดาเมจได้ประมาณ8 0 0แสนถึงหล้านนะครับเร้งประมาณนี้แล้วแต่คีย์ดคคอนนะสำหรับลูกเกตอะถ้าปาดเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆใส่ท็อปปิ้งได้ค่อนข้างโหดก็ถ้าจะทําลูกเกตปาดเดียวที่ผมจะเปลี่ยนนะลูกเกตไม่ต้องทํารถคูทมเยอะเลยครับใส่เปน็นโจมตีอัตราคีดคคอนไปเลยครับแล้วก็แวมไพร์ก็เหมือนเดิมครับทำให้มัน2กัด ส่วนเข้าวไร้ถ้าจะเอามาแทนอะถ้ามันเพื่อมีเข้าวไร้ที่โหดเพียงพอเอามาแทนได้เลยครับก็กดให้แค่แวมพร์สอกัดและทุกตัวละครของคุณจะทำดาเมจได้มากกว่าน,นี้แน่นอนนะประมาณสามดุซี่ล้านนะครับอ่าอันนี้คือเดี๋ยวจะอัปเดตท็อปปิ้งด้วยนะครับสําหรับทีมเมื่อกี้นี้ที่ทํานะก็ถือว่าซอฟท็อปปิ้งลงมาระดับหนึ่งสำหรับเจ้าตัวลูกเกดนะครับโอ้อยู่ระดับสองนะอาจดะขึ้นที่หนึได้ไม่ยากครับสําหรับตอนนี้นะ อันนี้คือท็อปปิง้งของแต่และตัวละครน,นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรบมาให้ก่อนนี่คือท็อปปิ้งลูกเกตนะครับลูกเกดเต์<อ>เล่นได้ครับลูกเกดเจเต์เล่นได้แต่พยายามกดให้มันพอๆกับเจ้าตัวแปมา์ายนะกดให้มันพร้อมๆกันนะครับแบบเหลือประมาณประมาณเท่าไหร่เดียปะประมาณในคลิปแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้จะประมาณเป็นตัวเลขยังไงให้ฟังกดประมาณในคลิปอ่ะให้มันพอๆกันครับกดแหวนพายก่อนเราค่อยลูกเกตอ่ะอ่ะอันนี้คือลูกเกจกูทามเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแววไพายก็ตามนี้ครับจริงๆ,งๆเพื่อนๆไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะครับสหรับเจ้าตัวลดความเสียหายอะ่ะใส่เป็นโจมตีอัตราคียเด้ข้อแล้วก็กูทามไปเลยก็ได้แต่ณปัจจุบันผมยังหาที่ต้องการไม่ได้นะครับกูทามประมาณ5%ปขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้เลยนะสําหรับมังกรสูงสนะครับ มังกร40ขึ้นไปมันจะค่อนข้างจะแอดวานซ์ขึ้นนะครับหลังจาก39ขึ้นมา40บมังกรจะเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อนๆก็พยายามโฟกัสในการกดให้มันแบบตรงจังหวะครับทำให้ชินมันก็จะเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะสำหรับเชา่าตัวมังปายกับลูกเกตนะแล้วก็ส่วนตัวแล้วอ่ะเท่าไรอ่ะผมจะใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มัน60ตัวต่อไปเลยก็ได้อ่ะ<า>แล้วก็ชาเอมนะครับชาเอมเนี่ยถ้าลดคู่ททม20%ตตรงเนี้ย มีโอกาสที่เราจะผ่าใส่ตัวมังกรได้2ครั้งนะครับผ่าโดนมังกรแบบล้วนๆเลยนะแบบเราผ่าตรงกลางทางเสร็จปุ๊บไปผ่าตรงหน้ามังกร1ครั้งก็รับดาเมจแล้วผ่าอีกทีหนึ่งคนระับเป็นครั้งที่2อ,อะ่ะช็อตเนี้ยจะค่อนข้างโอเคแต่ว่าแต่ว่าตัวละครชเอมมันจะตายแล้วก็ลูกน้องอะ่ะมันจะไปแทงให้ไม่ได้นะครับลูกเกดจะได้เพียงปาดเดียวแต่จะได้ดาเมจจากเจ้าตัวเอ่อเจ้าตัวชเอมเพิ่มขึ้นนะคูดไวไปขอภัยนะครับอันนี้ก็คููํา2ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันต้องโดนสะท้อนไม่ตายนะมันถึงจะผ่าได้สองครั้งนะเมื่อกี้เนี้ยผมโดนสะท้อนตายไปอ่าก็ถ้า60ก็อาจจะมีโอกาสผ่าได้มากกว่านี้เสร็จเจ้าป่าเนี่ยคูทามนะครับจากข้างบนตรงนี้ไม่ต้องรวมข้างล่างที่เป็นเอ่อเอฟเฟกต์พิเศษเสริมนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เซตไม่ต้องรวมนะข้างบนเนี่ยประมาณ17เล่นได้สาหรับเจ้าป่าจะกดคอมโบนี้ได้นะสำหรับใครที่ทำเลเวลลูกเกด แล้วก็ตัวแวมพายเป็นหลักอ่ะคู่นี้คือคู่ทำ17สามารถใช้ได้ครับสำหรับช้าป่านะก็จะได้ไม่ต้องทําจนมากเกินไปนะครับคือ17เล่นได้เหมือนกันก็กดหลังชะเอมในรอบแรกแล้วก็กดดักช็อ p แล้วก็กดเจ้าป่าต่อ,อทำนองนี้นะครับกดคล้ายๆกันส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นดักช็อ p นะครับก็ใส่ลดความเจียหายให้ดักช็อคนั่นแหละครับแต่ถ้ามัง,มงกรเรลสูงขึ้นนะถ้าคุณกลัวดักช็อคตายก็ ใส่ให้มันสักประมาณ30%ก็ได้ครับทำให้มันรับดาเมจได้ระดับหนึ่งก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วครับสำหรับเซตการตีมังกรเซตนี้นะก็ตามนี้นะครับสำหรับเซตตีมังกรของผมนะก็จะเป็นชุดนี้นะครับเพื่อนๆอ่าก็จะเป็นเอาเจ้าป่าเป็นตัวชงในการทำดาเมจของเจ้าตัวแวมพร์กับลูกเกดนะครับผมจะได้ดาเมจประมาณ3ล้านขึ้นไปอะ่ะถึงประมาณถ้าดวงดีหน่อยก็ประมาณเกือบ4ล้านนะครับถ้าคียสองทีก็ ถ้าคลิปนี้ได้ลงไปก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมจะพยายามอัปเดตมังกรเรื่อยๆนะครับสำหรับเซตนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยออไปอธิบายเซตอื่นๆที่หลังนะครับถ้าผมทำเพิ่มขึ้นมานะขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับโอเคขอบคุณครับ